สวัสดีครับ สบายใจไทบ้าน Channel ครับ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมา ตกปลากดพี่น้อง น้ำขุ่นมาแล้วครับ น้ำหลายเลย เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่าหมานบ่มื้อนี้ว่าจะหมานกันหรือเปล่า นะครับ หลังจากรอมาเป็นเดือนพี่น้อง น้ำเขาก็มาเนาะ โอเคครับ ไปติดตามกันเลยครับ อยู่อยู่อยู่ อยู่ อ่าพี่น้อง ได้แล้ว
อืม
ได้แล้วนี่ อืม
อืมปลาทำ
หนึ่งตัว
ติ้วเลยอืม
มาแล้วโอ้ยหยิบหยิบหยิบ มาแล้ว มาแล้ว เนี่ยอยู่ไหนวะ
นกมันมาทำอะไรอ่ะพ่อ
ตามยาว
อืม
ตอนแล้วตอนแล้ว
ต่อแล้วเหรอไหน
มึงดู อยู่ปะ อยู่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  <laughs> กดน้อย ตัวนี้เดียว
อืม
อย่าดินนะ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน นี่
พี่น้อง มื้อนี้ปลากินดีครับปลากินดีมาก นะครับ เขาใหญ่มา หมายแรกได้สองตัว นะครับแล้วก็ ใหญ่มาอีกหมายหนึ่งได้ดีพี่น้อง กินดีขนาดเลยตรงน้ำน้ำมันน้ำมันไหลแห้ง แล้วคราวนี้ ฝนตกนะครับบ่กล้าบ่กล้าจกแม้กระทั่งโทรศัพท์เลยพี่น้องทั้งฟ้าทั้งทั้งฝนลงแห้งมาก ก็เลย มาหมายอีกหมายหนึ่งนี่ ฟ้าก็เริ่ม มันกสิมาอีกแล้วครับพี่น้อง มันเที่ยวมาเที่ยวไปฝน ในหลายพี่น้องถ้าแม่น ถ้าแม่นทายให้ เนี่ย
หืม
ตอดแล้ว
ไหนอะ
ถ้าแม่นเออ ทายให้พ่อพี่น้อง อ่าบ่ได้ก็เดี๋ยวไปสรุปปลากันที่บ้านเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาเหยื่อหมักครับเหยื่อหมักสูตรเย็น นี่พี่น้องมึงนี่ เป็นเหยื่อหมักสูตรเย็นครับ เนี่ย
นี่
เอาดีอยู่พี่น้อง ได้ได้หลายเติบอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาไปจังไปร่วมกัน ไปสรุปเบิ่งอยู่ที่บ้านเนาะเพราะว่า ฝ่าห้องครับพี่น้องฝ่าห้องแห้งเลย
อืม
ไปเอาแค่ได้ครับพี่น้อง เอาแค่ได้ได้ โอ้ย
เอ้ย
ปิดซะ ห้างนกพี่น้อง ห้างนกกระจอกมัน มันก็มั่นใจนะว่าน้ำบ่ถึงมัน แต่บ่ฮู้ว่าช่วงนี้มรสุมเข้าเนาะพี่น้องเนาะ เหลืออีกเม็ดเดียวพี่น้อง โอ้ยปลากินเหลืออีกประมาณเม็ดนึงจะถึงเองครับ เนี่ย เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันมือใหม่เนาะที่พามาเบิ่งอีกว่า ว่าห้างนกห้างละจะรอดบ่ เหลืออีกนิดเดียวพี่น้อง
โอ้ชิวจริงๆเลยเนี่ย อืม
อืม
กินยัง อืม บรรยากาศฟ้าหลังฝน อ๋อ ชิวอะไรขนาดนี้แล้วเนี่ย ดีจริงๆฟ้าหลังฝนอากาศเย็นเย็นแต่น้ำเต็มเรือเลย เนี่ย
กินนะดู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 
ไหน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 
มามามาอยู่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 
อยู่บ่
อยู่อยู่พี่น้องอยู่ อยู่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 
โอ้ คุณขาโอ้ย หืม
โอ้ สวยงามอยู่พี่น้อง
อืม โอ้
โอ้ฝากห้องเถอะละ
ต้องปั้นเสริมเหรอ
มันเสริมแล้วนี่มันจืดเลย
อ๋อ จืดสนิทมิตรสหาย
คันนั้นก็ดึงอยู่เลย แต่ดึงไม่ค่อยแรงเลย
ชึบ เชื่อ
ใบไม้
ตกปลาหาได้ไหม
เปียกมันยอด ปลาลูกหมาตกน้ำ แต่มันกินดีพี่น้อง น้ำแดงมันมาเนาะ
ไปเลยฟิว
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย พี่น้อง ไปจ้อยเลย โอ้ หาย ตัวใหญ่เติบ โอ้ เสียดาย ที่คืนมาถึงอยู่แล้ว ผลมาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว หมดตึ๊บเลย เดี๋ยวพี่น้องไป เบิงป่าร่วมกันอยู่บ้านเลยนะครับ ที่เดียวเนาะเพื่อความปลอดภัย
อืม
โอเคครับได้เจอกันอยู่บ้านเลย
จืบ อืม
ผลงานร่วม ตกปลากดมือนี้พี่น้อง ได้หลายอยู่ครับ มือนี้ไปบ่ฮอด เอ่อ ปลากดนี่ตัวงามพี่น้อง ใส่งามๆได้อยู่สิบสิบกว่าโตพี่น้องหมอกแกงหมอกใหญ่นึง บ้า ไอตัวนี้กินใส่เดือนพี่น้อง กินใส่เดือนปลาอีไทยตัวใหญ่พี่น้อง ตัวงาม ไข่เต็มท้อง
อืม
อืมมื้อนี้หมานอยู่ครับหมอกแกงใหญ่นึงล่ะ นี่ตัวงามอยู่พี่น้อง เสียดายที่มันไทยไทยบ่ได้พี่น้องทั้งฟ้าเนาะ ทั้งฟ้าทั้งฝนโอลบกันพันละวันเลยพี่น้อง เดี๋ยวกะสิไปอีกโยสันเห็นพอว่าน้ำมันล้นฝายแล้วเดี๋ยวสิไปเดี๋ยวแรงนี้ สิไปเบิ่งนะครับได้ คลิปหน้าแล้วครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเลยเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ